สวัสดีครับ วันนี้ Apple มีเซอร์ไพรส์ปล่อย iOS สิบหกจุดเจ็ดจุดหนึ่ง มาให้ iPhone ในรุ่นที่รองรับ รวมถึง iPhone ในรุ่นที่รองรับ iOS สิบเจ็ด แต่ยังไม่ได้อัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด ขึ้นไปให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดเจ็ดจุดหนึ่ง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดเจ็ดจุดหนึ่ง มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดเจ็ด ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เวอร์ชันใหม่นี้ควรจะอัปเดตหรือไม่ เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดเจ็ดจุดหนึ่ง บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วน Multi Core ลดลงพอประมาณครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงพอประมาณเช่นกัน ความเร็วโดยรวมลดลง จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบหกจุดเจ็ด ใช้ไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่นี่ก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับ ยังประหยัดดีมาก การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดเจ็ดจุดหนึ่ง บน iPhone X ความเร็วโดยรวมลดลง ส่วนแบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้นนิดเดียว ยังถือว่าดีสุดๆครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ แนะนำว่าอัปเดตกันต่อดีกว่า เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลในเครื่องของเราด้วยครับ จากนี้ไปก็มารอดูกันว่า Apple จะปล่อย iOS สิบหกจุดเจ็ดจุดสอง หรือ iOS สิบหกจุดแปด ตามออกมาให้อัปเดตกันหรือไม่ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามรีวิวได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ